คณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด วันละนิดหมั่นเรียนรู้หมั่นฝึกฝน ห้านาทีให้ความรู้แก่ผู้คน ครูพี่หนูจะคิดค้นสื่อดีๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูพี่หนูนะคะ คณิตศาสตร์เข้าใจง่าย เรียนรู้ได้ใน ห้า นาทีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูพี่หนู คุณครูผู้สอน คุณครูอัจฉราเอี่ยมบำรุง คุณครูโรงเรียนวัดอมรินทรารามค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปแนะนำเรื่องอะไร เราไปติดตามกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูมีความลับของการหารลงตัวมาฝากนักเรียนนะคะ ความลับนี้คุณครูบอกเฉพาะคนที่ครูไว้ใจได้เท่านั้นนะคะ เรื่องนี้นะคะ นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อเป็นพื้นฐานการเรียนเรื่องเศษส่วน และเรื่องอื่นๆในเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ คุณครูขอให้นักเรียนตั้งใจนะคะ เริ่มนะคะ การหารด้วยสอง นักเรียนทราบไหมคะว่า การหารด้วยสองนะคะ สอง จะหารจำนวนที่หลักหน่วยเป็นจำนวนคู่ลงตัวเท่านั้นนะคะ เช่น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่ หารด้วยสอง นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าตัวตั้งนั้นหลักหน่วยคือจำนวนสี่ ซึ่งเป็นจำนวนคู่ใช่ไหมล่ะคะนักเรียน ดังนั้นจำนวนสองจึงหารลงตัว ผลลัพธ์ที่ได้คือ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ต่อไปนะคะ การหารด้วยสาม จำนวนไหนบ้างเอ่ยที่จะหารด้วยสามลงตัว นักเรียนไปดูกันนะคะ ถ้าเลขโดดทุกหลักรวมกันแล้ว สาม หารลงตัว สาม ก็จะหารจำนวนนั้นลงตัวด้วยค่ะ ถ้าใครยังงงลองไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างเช่น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้า หารด้วยสามนะคะ เด็กๆก็นำเลขโดดทุกตัวนะคะ มาลองรวมกันดูนะคะ เช่น โจทย์ที่ครูกำหนดใช่ไหมล่ะคะ ก็นำเลขโดด หนึ่ง บวก ห้า บวก เจ็ด บวก ศูนย์ บวก ห้า ผลลัพธ์เท่ากับ สิบแปด ใช่ไหมล่ะคะนักเรียน และ สิบแปด หารด้วยสาม ลงตัว ดังนั้น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้า ก็จะหารด้วยสาม ลงตัวด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการหารด้วยสี่ เราไปดูกันนะคะว่า สี่ จะหารจำนวนไหนบ้างได้ลงตัว ถ้า สี่ หารสองตัวท้ายลงตัว สี่ จะหารจำนวนนั้นลงตัวด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ นักเรียนลองดูนะคะว่า สองตัวท้ายคืออะไร สองตัวท้ายคือจำนวน ยี่สิบสี่ ใช่ไหมล่ะคะนักเรียน และ สี่ หาร ยี่สิบสี่ ลงตัว ดังนั้น สี่ จะหาร หนึ่งหมื่น ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ลงตัวด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ การหารด้วย ห้า การหารด้วย ห้า นั้น วิธีสังเกตไม่ยากนักนะคะนักเรียน ห้า จะหารจำนวนที่หลักหน่วยเป็นศูนย์หรือ ห้า ลงตัวเท่านั้นนะคะ จำนวนอื่นที่ไม่ใช่ศูนย์และห้า ห้า จะหารไม่ลงตัวนะคะเด็กๆ เช่น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้า หารด้วย ห้า นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้คือ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการหารด้วย หก การหารด้วย หก ก็จะมีวิธีการที่ซับซ้อนขึ้นมานิดหน่อยนะคะนักเรียน แต่ก็ไม่ยากเกินไปค่ะ ให้นักเรียนลองไปสังเกตหลักหน่วยก่อนนะคะ ถ้าหลักหน่วยเป็นจำนวนคู่ และผลบวกทุกหลักของเลขโดดรวมกันแล้ว สาม หารลงตัว หก ก็จะหารจำนวนนั้นลงตัวด้วยค่ะ บางคนยังงงๆใช่ไหมล่ะคะนักเรียน นักเรียนไปดูตัวอย่างนะคะ เช่น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสอง หารด้วย หก สิ่งแรกที่นักเรียนต้องสังเกต นักเรียนต้องไปสังเกตหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยเป็นจำนวนสองใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนคู่ เราก็นำเลขโดดมาบวกกันนะคะ ก็จะได้ หนึ่ง บวก ห้า บวก เจ็ด บวก ศูนย์ บวก สอง ผลลัพธ์ก็คือ สิบห้า ใช่ไหมคะ และ สิบห้า หารด้วย สาม ลงตัว ดังนั้น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสอง ก็จะหารด้วย หก ลงตัวด้วยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คือ สองพันหกร้อยสิบเจ็ด ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการหารด้วย เจ็ด ซึ่งการหารด้วย เจ็ด นั้น วิธีการค่อนข้างยุ่งยากและซับซ้อนนะคะ คุณครูอยากจะแนะนำให้นักเรียนใช้วิธีหารตรงๆจะง่ายกว่าค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการหารด้วย แปด จำนวนไหนบ้างที่ แปด จะหารลงตัวนะคะ ถ้า แปด หาร สาม ตัวท้ายลงตัว แปด จะหารจำนวนนั้นลงตัวด้วยค่ะ เช่น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่ หารด้วย แปด นักเรียนไปสังเกต สาม ตัวท้ายนะคะ ซึ่ง สาม ตัวท้ายก็คือ เจ็ดร้อยสี่ ใช่ไหมล่ะคะ ถ้า เจ็ดร้อยสี่ หารด้วย แปด ลงตัวแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่ ก็จะหารด้วย แปด ลงตัวด้วยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการหารด้วย เก้า เก้า จะหารจำนวนที่เลขโดดทุกหลักรวมกันแล้ว เก้า หารลงตัว เก้า ก็จะหารจำนวนนั้นลงตัวด้วย เช่น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้า หารด้วย เก้า ให้นักเรียนนำเลขโดดมาบวกกันก่อนนะคะ ก็จะได้ หนึ่ง บวก ห้า บวก เจ็ด บวก ศูนย์ และบวก ห้า ค่ะ ผลลัพธ์คือ สิบแปด และ สิบแปด หารด้วย เก้า ลงตัวใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้า หารด้วย เก้า ก็จะลงตัวด้วยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการหารด้วย สิบ สิบ จะหารจำนวนที่หลักหน่วยเป็นศูนย์ลงตัวเท่านั้นนะคะ เช่น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หารด้วย สิบ ผลลัพธ์ที่ได้คือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ การหารด้วย สิบ ไม่ยากเลยค่ะนักเรียน แค่นักเรียนสังเกตหลักหน่วยนะคะ ถ้าเป็นเลขศูนย์หารลงตัวแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการหารด้วย สิบเอ็ด จำนวนไหนบ้างเนาะที่จะหารด้วย สิบเอ็ด ลงตัว สิบเอ็ด จะหารจำนวนที่ผลบวกเลขโดดที่หลักคู่และหลักคี่เท่ากัน เช่น หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า หารด้วย สิบเอ็ด นักเรียนไปดูหลักคู่นะคะ หลักคู่ก็คือจำนวน ห้า กับ เจ็ด ใช่ไหมล่ะคะนักเรียน ดังนั้นนักเรียนนำไปรวมกัน ก็จะได้ ห้า บวก เจ็ด เท่ากับ สิบสอง ต่อไปนักเรียนไปดูหลักคี่นะคะ หลักคี่คือจำนวน ห้า หก และ หนึ่ง ใช่ไหมล่ะคะนักเรียน นักเรียนก็นำไปรวมกัน ผลลัพธ์ที่ได้คือ สิบสอง เท่ากัน จะสังเกตเห็นว่าผลรวมของหลักคู่และหลักคี่เท่ากันใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้น หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า หารด้วย สิบเอ็ด ลงตัวค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็ได้มาแนะนำความลับของการหารลงตัว ซึ่งคุณครูบอกแล้วนะคะว่า ความลับนี้คุณครูจะบอกเฉพาะคนที่ไว้ใจได้เท่านั้น แล้วนักเรียนล่ะคะ ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา บ่ใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา ขอให้นักเรียนนำความลับนี้นะคะ ตั้งแต่การหารด้วย สองถึงสิบเอ็ด นำไปประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตัวนักเรียนเองนะคะ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเกิดประโยชน์กับตัวนักเรียนเองไม่มากก็น้อยค่ะ วันนี้นะคะ ห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูพี่หนู ขอลานักเรียนไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์
บ๊ายบายค่ะเด็กๆทุกคนค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ไปให้เพื่อนๆของเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆต้องการดูคลิปครูหนูก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามและกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ